โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วหลังหักแล้วลูก ตายแล้วนะก้าวไส้แตกแล้วลูกลุกขึ้น แก แกลุกขึ้นแล้วก้าวลุกไม่ได้นะลูก เกดลุกขึ้นเร็ว เกดเกดแม่ตีนะ กินนมนอนไหม กินนมนอนไหมลูก ส้มแล้วนะ ตกตกตก อืมเอาเอาเอา เอาอะไรเอาอะไร หืม ช็อกโกแลตเหรอลูก ไม่เอากระเป๋าตังค์อย่ายุ่ง ไปลงไปหาก้าวนั่นไป นู่นแล้วก้าวก้าวทำอะไรนะ ไหนส้มลูกส้มอยู่ไหน หืม ไหนส้ม ส้มอยู่ไหนส้มอยู่ไหนชี้ให้แม่ดูสิ หืม ไหนอันไหนส้มลูกหืม นี่นี่ทางนี้ ไปไหน มานี่สิ ไหนส้มส้มอยู่ไหน ไหนอันไหนส้มลูก อันไหนส้มหืม อันไหน ส้ม ส้มลูกไหนกล้วยกล้วยอยู่ไหน กล้วยสับปะรด สับปะรดแอปเปิลอยู่ตรงไหนแอปเปิล แอปเปิลอยู่ไหนนะ แอปเปิลเออใช่แล้วลูกชมพู่ชมพู่อยู่ไหน ชมพู่อันไหนนะ เออใช่แล้วลูก แตงโมแตงโมอยู่ไหน แตงโมเอา อันนั้นองุ่นลูก เอาใหม่เอาใหม่แตงโมอยู่ไหนเออแตงโม แตงโมลูกสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่ นั่นอะไร นั่นอะไรไม่รู้แม่ก็ดูไม่ออกเหมือนกัน อิฟอิฟ อิฟ ไอ้นี่ลูกอะไรอ่ะ
ไหน
ส้มเหรอ
ไหน
ข้างๆสตรอเบอรี่อ่ะ
ส้มโอ อันนี้ค่อยส้ม อันนี้ส้มโอ อันนี้เลมอน มะนาว ไหนดูสิ อันไหนแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล นี่แอปเปิ้ลอันนี้ ดูจะพาชี้นี่ แอปเปิ้ลค่ะ ส้ม ชมพู่ สับปะรด กล้วย ไหนกล้วยไหน ไหนน้องเกดกล้วยอยู่ไหน
เอาอันไหนอันไหนชมพู่ลูกชมพู่อันไหน
ชมพู่อัน อันนี้
มันจำได้อยู่
นี่
ชมไหนชมพู่ชมพู่อันไหนลูกชี้ให้แม่ดูก่อนชมพู่ดูสิ
ส้ม กล้วยไอสับปะรด
กล้วย ไหนสับปะรดอยู่ไหนสับปะรดนะ สับปะรดอยู่ไหน
มามาต่อกัน
จะใส่เหรอลูกหนูจะใส่เหรอ อ่ะใส่
ต่อกัน อุ้ยใส่อะไรอย่างนั้น
มั่วแล้วนะ
นี่ ไม่ถูก ไหนสับปะรด
ใส่ใส่สับปะรดนะลูกสับปะรดไหนสับปะรดอันไหน
ใส่ใส่สับปะรด เอาฟุบก่อน
สับปะรด
ฟุบก่อน
สับปะรด
ฟุบ หมุน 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 หมุนอีก หมุนอีก หมุน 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 นี่ เก่งจัง ตบมือ ตบมือ เก่งแล้ว ตบมือ ตบมือ
อีดื้อ
โอ๊ย
เกต โดนอะไรนะ
หัวโขกไหลพี่ เจ็บไหม
ก็ระวังหงายหลังนะลูกนั่งริมขอบเตียงอย่างนั้นนะ เอากล้วยกล้วยอยู่ตรงไหนนะกล้วยน่ะ กล้วยอยู่ไหนนะ
กล้วย
เก้ากล้วยอยู่ตรงไหนลูกกล้วยน่ะ
ไหนเกตกล้วยอยู่ไหน
กล้วยอยู่ตรงไหนลูกอาชี้กล้วยให้แม่ดูหน่อย
กล้วยกล้วย
กล้วยอยู่ไหนนะ อาชี้ให้แม่ดูดิ แม่ไม่เห็นนะกล้วยอยู่ไหนลูกกล้วยอยู่ไหนชี้ชี้กล้วยให้แม่ดูหน่อย
โอ้ เด็ก
โอ้ยมันมึนทั้งคู่แล้วเนาะ เร็วๆมานี่ก่อนเอาไม้ตังน่ะ ซื้อหนมน่ะ เกต
เนี่ยเอาใส่ชมพู่
ถ้าฉี่ใส่ตรงนั้นแม่ตีจริงๆนะ
เอาทำไมฉี่เหมือนผู้ชายจังเลย นี่นี่ชมชมพู่ใส่ชมพู่นี่
มา
ชมพู่
ลงมา
ส้มโอ อันนี้หกเหลี่ยมใส่อันนี้เร็ว หกเหลี่ยม ไหนกล้วยอันไหนอะน้อง น้องก้าวกล้วยไหนคะ อันนี้เอาใส่ ใส่แตงโม
ใส่แตงโมลูกใส่แตงโมเลขแปดเราใส่แตงโม
ใส่แตงโม เออ เก่งจังเลย อันนั้นเลขอะไร
เลขหกอ่ะ
เลขเก้า เลขเก้าอะเลมอนเร็วใส่เลมอนใส่กล้วยนี่กล้วยนี่ กล้วย เลขสิบใส่สตรอเบอรี่ ไอใส่องุ่น หมุนก่อนหมุนก่อน หมุนหมุน อุ้ย ก็ไม่หมุนเนาะ จะลงได้ไงอ่ะ
<coughs> ใจร้อน วันนั้นเอา iPad ตั้งอะตั้งไม่ได้โมโหตีเลยอะโยนทิ้งเลย
เลขหกใส่สตรอเบอรี่